ไปข้อสิบเก้านะข้อยี่สิบค่ะข้อสุดท้ายแล้วนะคะ หลักการที่สำคัญที่สุดของสิทธิมนุษยชนคือข้อใดอันนี้ครูขออภัยด้วยครู พิมพ์ผิดไปนิดนึงสำคัญใช้คอควายนะคะสำคัญอันนี้ใดๆอันนี้ตัดใดมีสองใดนะคะไม่รู้จะรีบไปไหนใดๆข้อกอไก่ มนุษย์ทุกคนต้องการได้รับได้รับการยอมรับจากคนในสังคมขอไข่มนุษย์ทุกคนมีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกันขอควายมนุษย์ทุกคนมีจิตใจสิทธิและคุณสมบัติเฉพาะตัวที่พึงสงวนงองูมนุษย์ทุกคนมีสิทธิ์ได้รับการส่งเสริมและความคุ้มครองจากรัฐ เขาเรียกว่าหลักการที่สำคัญนะคะที่สำคัญนะคะ ที่สำคัญที่สุด ที่สุดเวลานักเรียนนักศึกษานะคะดูก็ต้องดูว่า หลักการที่สำคัญที่สุดทุกเพราะทุกข้อที่ครูที่คุณที่ครูอ่านมาค่ะก็สำคัญนะคะแต่เขาถามว่าสำคัญที่สุดคือข้อใดนะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่า สิทธิมนุษยชนนะคะให้ความสำคัญกับศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ความเท่าเทียมกัน การไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนะคะข้อนี้จึงเป็นคำตอบที่ถูกที่ถูกก็คือข้อขอไข่นะคะ มนุษย์ทุกคนมีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกันค่ะเพราะทุกคนที่เกิดบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะฐานะใด เชื้อชาติใดทุกคนมีศักดิ์ศรีมีความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกันนะคะ ครูอธิบายอีกนิดนึงก็คือข้ององูนะคะคือทุกคนมีสิทธิ์ได้รับ การส่งเสริมความคุ้มครองจากรัฐก็เช่นสิทธิ เช่นสิทธิการรักษาพยาบาลไม่ว่าจะเป็นการประกันสุขภาพ สิทธิ สามสิบบาทรักษาทุกโรคเบี้ยผู้พิการอย่างนี้คือสิทธิของรัฐนะคะ ให้นักศึกษาจำไว้ว่าหลักการที่สำคัญที่สุดของสิทธิมนุษยชนก็คือทุกคนมีความมีศักดิ์ศรีและมีความเท่าเทียมกันค่ะ